สวัสดีครับ แล้วนี่ก็คือ LukaaTH ทุกคนอาจจะแปลกใจทำไมวันนี้ผมเล่นในมือถือมือถือ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะไม่มีสี่เหลี่ยมแล้ว เห็นไหมคือผมไปปรับมาเว้ย ผมใช้อีกแอปหนึ่ง ที่ผมเคยไลฟ์สด เพราะว่าผมจะมาตีบอสหมูวันนี้ วันนี้ผมจะมาตีบอสหมู ซึ่งที่ผมตีล่าสุดไปอ่ะ เมื่อสามเดือนก่อนนะ ผมตีล่าสุด ไม่ใช่ล่าสุด อันนั้นคือลองล่าสุด ล่าสุด ห้าสิบกว่าตัวนั้น ผมตีไม่ได้เอาลงนะครับ และวันนี้ผมจะมาตีบอสหมู กี่ตัวนะเหรอ ผมได้เกริ่นไปแล้ว ในคลิปที่แล้ว ผมเกริ่นไปแล้ว เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ดีไหม แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน นี่ไง หนึ่งร้อยตัว ผมจะไปตีบอสหมู หนึ่งร้อยตัว ซึ่งก็ไม่ต้องให้ผมบอกนะครับว่าบอสหมูตีแล้วมันได้อะไร เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู อ้าว มันต้องชี้ไปทางไหนวะ นี่ไง ปิ๊ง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 นะครับ ก็ไปหาดูเอาในเว็บ Artwood Online Artwood Online นั่นแหละนะครับ จะไปรีรอมันทำไม ก็ไปตีกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมเปิดกล่องแดงไปนะครับ เนี่ยเห็นปะ ผมก็ได้ ม้านิลมังกรตัวนี้มา ม้าสีเทา <laughs> ผมว่าจะตั้งชื่อมันเป็นม้าสีหมอก ผมผมไม่รู้ว่าผมผมเล่นอย่างนี้มันก้มหน้าเปล่า ทุกคนช่วยช่วยช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ เพราะปกติผมจะเล่นเล่นจอคอมแบบนี้ไง เล่นมองไปตรงๆ แต่อันนี้ถ้าสมมติว่าผมเล่นเล่นในมือถือเงี้ยมันมันมันต้องก้มหน้า ผมไม่อยากให้มันค้างเหมือนรอบก่อนอะทุกคน ไอ้เหี้ยเสียหมูเปล่าเหี้ยจะไม่ได้เลยเหรอ มันก็จะเกินไปเปล่าวะ อุ้ยอุ้ย เซิร์ฟมากระตุกอะไรตอนเนี้ย เอาละค้างกันหมดเลยเอา โอ้ยอย่างงอมอะ อะไรอะ ควรเชิญบอสสองตัวเซิร์ฟกระตุก อะไรอะครับทุกคน โอ้ยอย่างงอมเลยว่ะไอ้เหี้ย มีอยู่ร้อยตัว ทุกคนคิดว่าผมผมควรตี ครั้งละกี่ตัวดีวะ ประเดิมก่อนไหม ประเดิมก่อนสักสักห้าตัวไป คือมีคอมเมนต์ด้วยทุกคน มีคอมเมนต์บอกว่าหมูเนี่ยผมคิดว่าหมูนี่เป็นสัตว์ขี่ที่เท่ที่สุดละผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ก็สวยดีเหมือนกัน ตีไปเลยดีกว่าร้อยตัว อาจจะได้เร่งเร่งหน่อยนะ ผมไม่รู้ว่า นานไหมกว่ามันจะตีหมด แล้ว นานไหม กว่าแม่งจะได้อะ ก็คือว่าถ้ามันไม่ได้นี่ผมจะไม่เอาแม่งแล้วนะ ร้อยตัว ถ้าถ้าตีครบร้อยตัวก็รวมกันก็ สองร้อยตัวแล้วนะ ผมตีไปอ่ะ สี่ตัวละ มา เปิดประเดิมทีละห้าตัวไปเลยทุกคนจะได้เร็วๆหน่อยถ้าเชื่อมันตีแรงกว่านะเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยลืม ผมลืมเปลี่ยนอาวุธ ไปละเคียวหมูหนึ่งอัน โอ้เคียวหมูสองอันครับ อย่างเกลือ เอาตรงปะ ต่อไป ผมว่าตีสักสักสักสามตัวดีกว่า ห้าตัวมันเปลืองไปว่ะ จริงนะ มา let's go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  มาหนุ่ม ได้คาถาครับทุกคน ไปต่อไปต่อไป มีเยอะอ่ะ กูจะจนกว่ากูจะได้อ่ะ เอาเถอะ กูอยากขี่อ่ะ กูอยากขี่วันนี้ละ ไม่ไหวละ ใจสั่นแล้ว ใจสั่นตึกตัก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  มาว่ะ หมูสุดที่รัก โอเค ได้หนังมาสามอัน ท้อจริงๆนะเนี่ย <laughs> ศึกยังไม่จบทุกคน ยังเหลืออยู่ แปดสิบแปดตัว แต่เล่นในคอมแม่ง มันมันจะกระตุกเป็นรอบๆอ่ะ พอมันกระตุกแล้วก็ โอ้โห ได้คาถาอีกแล้วมา let's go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  อุ้ย ได้แปนมา let's go let's go let's go วิได้กระเป๋ามาอันหนึ่งว่ะทุกคน มาอีกตัวมา มา มาทีละสามตัวหนุ่ม ปั๊บ ปั๊บ มา let's go let's go ในกระเป๋า ผมอุตส่าห์ไปออมมาเลยนะเว้ย ทั้งร้อยตัว โอเคได้กระเป๋าเยอะโอเค let's go <laughs> ไอ้เหี้ย กระเป๋าอ่ะ สามใบแล้วครับ กระเป๋า ใบต่อไป ตอนนี้เราตีไปแล้ว สามสิบสี่ตัว สามสิบห้าตัวแล้ว มา ตัวที่สามสิบห้ากำลังมาครับ นี่ สามสิบห้าตัว ปั๊บ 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 อืมได้ค้อนนะฮะ มาครับ โอ้โห ยังไม่โผล่มาเนี่ยผมต้องตีทีละสองตัวละไอ้เหี้ย โอ้โห หมูจ้าหมูจ๋า หมู หมู แอดมินแม่งทำตัวละครบั๊กเปล่าวะ ไอ้เหี้ย ผ่านไปแล้วครึ่งทาง ผ่านไปแล้วห้าสิบตัว โอ้ อยากจะร้องไห้ ไอ้เหี้ย โผล่มาได้แล้วหนุ่ม โอ้โหน้ำตาจีไหล โอ้ เกินไปเปล่าวะ มาหมูหมูหมู หมูจ้าหมูจ๋าหมูจ้าหมูจ๋าหมูจ้าหมูจ๋า หมูหมู ใช่ปะเนี่ยตัวละครผมมันบั๊กปะวะทุกคนไอ้ LukaaTH เนี่ย <laughs> ไอ้ LukaaTH นี่ผมว่ามันบั๊กละ ไม่ได้การละเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละครตีแล้วกันผมจะเปลี่ยนเป็นเอาตัวตัวไหนดีเอาตัวที่ได้สัตว์ขี่วันนั้นแล้วกันตัวที่ได้กล่องแดงวันนั้นมาตีก็คือตัวตัววอห้าสิบเก้าเอ้ยสี่สิบเก้ามาตีเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนก่อนไม่ไหวจริงว่ะตัวเนี้ยดูของดิโคตรเหี้ยหมูกูอยู่ไหนอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในตัววอสี่สิบเก้าแล้วพร้อมกับหมูอีกสี่สิบตัวสุดท้ายจริงๆหมดตูดและตีไปหกสิบตัวมันไม่ drop ให้ผมอ่ะมันมันเกินไปปะวะไอ้เหี้ยจริงนะเว้ยผมว่าตัวแม่ง bug ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหี้ยตีอะไรก็ไม่ drop <laughs> อย่างท้อไอ้เหี้ย ลองดูดิแม่งจะ drop หรือเปล่า มาเลยอันแรกก็แปนก่อนเลยอันนี้คือ ซัดไปแล้ว หกสิบกว่า ทำไมตีแล้วมันดูไม่มีอะไรจังวะไอ้ <laughs> อดอะไรตายอยากจัดไอ้ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจิทน <laughs> ไอ้เหี้ย มาเว้ย หมูหมูเว้ยหมู หมูคุโรบุตะ หมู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  ขอร้องไห้ได้ไหม หมูหมูหมู หมู หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน โอ้โห เด็กเหี้ย หมวกอีกแล้ว ตอนนี้เหลือยี่สิบตัวสุดท้ายนะครับทุกคน ผมตีไปแล้วแปดสิบตัวนะครับ ผมจะบอกให้ หมู หมู หมูอยู่ไหน อยู่ตรงไหนหรือหมู หมูไม่โผล่เลย สิบสามตัวสุดท้ายครับ ท่านผู้ชม สิบสองตัวสุดท้าย ยังไง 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 ยังไงคาถาใหม่แล้วยังไงอ่ะ เอามาทำไมเนี่ย เฮ้ย หนุ่ม สิบตัวสุดท้ายนะครับ ไอสัตว์ ไม่ไหวแล้ว มันจะไม่มาจริงเหรอวะ เฮียกูถามจริง เฮ้ย หนุ่ม หมูเอ้ย หมู หมูน้อย หมูน้อยของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ หมูน้อย เจ้าจะไม่ drop เลยเหรอหมูน้อย หมูน้อย เอาตัวกูจะเป็นบ้าแล้วตอนนี้ โอ้โหคาถามาอีกแล้วเหี้ย สามโตสุดท้าย เบิร์ดแล้ว ชีวิตกูเบิร์ดแล้ว โอ้โห กูอยากจะร้องไห้ยิ่งนัก โอ้โห โอ้ ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยร้อยตัวนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งร้อย เราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะได้เหี้ยอะไรบ้าง โอ้ น้ำตากูจะไหลแล้ว ไอ้เหี้ยหมูร้อยตัว ไอ้เหี้ยแม่งพากรอยยิ้มกูจัด ไอ้สัตว์เอ้ย อะไรอ่ะ อย่าไปหาเล่นนะครับ เกมคุยเนี่ย ไม่กากชิบหายเลยสัตว์ ไม่ไหวจริงเหี้ย ไหนผมขอดูดิไอ้เหี้ยมัน มันทำได้อีกกี่ตัววะ หมูแม่งทำพิษจัดอีก มันได้อีกกี่ตัววะ เดี๋ยวผมไปทำอีกห้าตัว งอมจริงอะเนี่ย เกินไปว่ะไอ้เหี้ยบางทีอ่ะ เกินไปเว้ยไอ้เหี้ย ไม่ไหวจริงแบบเนี้ย มันน่าจะมีแบบการันตีให้เนาะไอ้เหี้ย ตีวันสองร้อยตัวแล้วเนี่ย กะว่าจะได้หมูมาขี่ซะหน่อย มา ห้าตัว ด้วย skill เดียว ผมจะปิดตา เลิกคบ ไอหมูเหี้ยไม่มีอะไรจะเกลือไปกว่านี้แล้วครับโอเคครับทุกคนวันนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้แหละไอ้เหี้ยหมด energy แล้วถ้าใครชอบแบบ แบบไม่มี อันนี้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบในโทรศัพท์นะครับหรือว่าในคอมมันก็ทำได้วะแบบไม่มีกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คอมเมนต์มาด้วยแบบแบบอันเก่าหรือว่าแบบอันใหม่อันไหนดีกว่ากันอันไหนน่าดูน่าชมกว่ากันก็คอมเมนต์บอกผมด้วยคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับขออนุญาตไปงอมแป๊บไอสัตว์น้ำตาไหลจริงไอ้เหี้ย ร้อยตัวไอ้รอบก่อนอีกร้อยตัวสองร้อยตัวแล้วหมูเหี้ยเนี่ยโอ้งอมไอ้เหี้ยไปแล้วครับ bye bye จาก LukaaTH เกมกากไอ้